เข้ามานะสติ๊กเกอร์ต้นนี้ครับ เราพี่เก่งครับขอบคุณมากๆครับ ที่สบัดรอรอบหน้านะครับ สมัครแล้วรอรอบหน้านะคุณพี่ครับรอบพี่เก่งนะครับ สมัครรอรอบหน้าไปเลยคุณพี่ครับ เอาแล้วที่งานตรงนี้ครับไม่ใช่นั่งได้แต่คุณน้องครับคุณพี่รุ่นใหญ่ครับเราก็ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดน้ำหนัก ไม่จำกัดรุ่นด้วยครับยกเว้นสตรีมีครรภ์เท่านั้นครับ สตรีมีครรภ์เราไม่รับนะครับ เก็บรถไปครับ เรานี้ครับถ้าอยากให้ตกใจได้เกิดครับ อยากให้คุณพี่ตกใจได้ครับ ไปเขียวเล็กก่อนแล้วรอบนี้ครับ ยังไม่ไปทีครับสำหรับคุณพี่แล้วรอบนี้ ให้คุณพี่กับคุณน้องเขียวเล็กก่อนครับงานราคาก็หมดครับ
ซื้อบัตรที่ตัวเข้าสู่ภายในครับลำไยไหทองคำ
ลงจริงๆด้านบนก่อนเลยครับ
แล้วมีหน้าที่บริการนะครับข้างในไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีดื่ม
ครับนั่งบนก่อนเลยถูกไหม
ถ้าดื่มแล้วเดี๋ยว จะไปดูที่ไปแล้วมาเต้น
คุณพี่เก็บข้างก่อนครับ
แต่ความสนุก
ยัง
ไม่อยากเป็นเก้าอี้เข้าไปเกิดนะครับ
พี่เดี๋ยวหาสาวแถวด้านบน
ถ้าซื้อเก้าอี้ก็ไว้ตั้งเบียร์
พร้อมนะครับส่วนสาวแถวด้านบนพร้อมแล้วโอเคครับมีคนจะเพิ่มไปแล้วด้านนี้ครับ
เบียร์สดเบียร์ติด ไว้บริการนะครับ ด้านในด้านนอกไม่ต้องซื้อเข้ามานะจ๊ะ ถ้าจะเข้าก็ดื่มให้หมดนะครับเบียร์ดื่มให้หมดก่อนแล้วค่อยเข้า เบียร์ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในครับระหว่าง ให้ตัวจะกินเบียร์มีตังค์ไหมล่ะเบียร์ตก <laughs> เบียร์ตก โทษ กินเบียร์ตก กินแล้วเมาเราไม่ต้องกินหรอก เป็นหน้าที่ของลำไยครับหน้าที่ของลำไยคืนนี้ 26ลำไยไหทองคำ มาแล้วจ้ามาแล้วนะจ้า ตามคำเรียกร้องวันนี้เป็นเดียวเต็มที่ แต่ละปีแต่ละเดือนเนี่ยเราก็เปลี่ยนแปลงครับลำไยไหทองคำเนี่ย เพลงเก่าๆเราก็โลกเพลงใหม่ๆมาใส่เพลงโลกก็เต้นกันมันสนุกสนานด้านหน้าเวทีไม่เป็นอย่างนั้น
รถยนต์ใส่ถังมอเตอร์ไซค์ในถังนะคะโต๊ะจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วยังข้ามราคาเดียว60 บาทลูกหรอ
วางแผนเลยนะครับเข้าออกสะดวกครับวางแผนนะครับเข้าออก
นะคะมอเตอร์ไซค์ 2คันรถยนต์อีก1คันเลยค่ะ
มาตรงเก้าอี้ก่อนนะครับมาตรงเก้าอี้ก่อนนะจ๊ะ
รอบหัวค่ำๆดูแบบสบายเลยค่ะมาเลยค่ะสแกนได้จ้ะนะคะจับจองบัตรจับจองตั๋วด้านหน้า
กับความอร่อยที่ท่านต้อง ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาหมูน้ำตกสูตรโบราณของแท้และดั้งเดิม
มาไว้เลยค่ะอย่า
ยอดกับร้านอร่อยอยู่ที่นี่แล้วเนื้อหมูนุ่มๆลูกชิ้นเนื้อแน่นรสชาติน้ำซุป
เอาละค่ะจับจองมาแล้วขึ้นเลยจ้า
เขาหันให้ไหมเหรอ
สับปะรดศรีราชาดีวะ
แม้ราคาเพียง 20 บาท
นะคะ
20 บาทเท่านั้น
ทานแล้วเสียงดีเหลือเกิน
รับรองว่าอร่อยเด็ด เชิญทุกท่านได้มาลองลิ้มชิมรสหมูลูกชิ้นสับเส้นเล็ก
แวะได้จ้าสับปะรดศรีราชาของจริงของแท้ไม่ได้ขี้โม้เด้อ ถ้าทานแล้วจะเสียงดีเหมือนพิธีกรเลยจ้าเร็วเร็ว จะแถมไหลจะแถมไหลแห่งมักอยู่ นี่เอาละค่ะจับจองมาแล้วขึ้นเลยจ้า เมื่อวานได้5 ชิ้นวันนี้ได้10 ชิ้นเลยนะขอบคุณอย่างมากมายเลยจ้า
เป็นคุณ สอนมาตกน้ำไหมลูก
ซื้อบัตรแล้วขึ้นเลยจ้าบัตรตั๋วคนละใบนะคะเด็กอุ้มไม่ต้องเสียเด็กในท้องจะให้ดูฟรี
ให้พ่อไปเล่นป่ะ
คนไหนตาบอดสนิทก็ดูฟรีตาดีๆขอบัตรขอตั๋วคนละใบ
ทำไมอ่ะ พ่อไปเล่นสอนมาตกน้ำไหมล่ะ
จับจองมาแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
หนูเวลาจอดต้องดูด้วยนะลูกหนู
ได้
รถน้ำแข็งนะคะจอดแล้วดูด้วยไม่ได้จอดหน้าร้านเขานะคะเขาจะขายของค่ะ
แม่ลูกให้พ่อไปเล่นสอนมาตกน้ำ แม่ไม่ให้ไปอ่ะลูก
สองอย่างสองรายการเลยค่ะบัตรตั๋วคนละใบเลยค่ะมอเตอร์ไซค์ด้วยรถยนต์ด้วยนะคะ
โอ้ยวันนี้มันมีไอ้นี่อีกนี่หว่าแม่
ยังทันยังคอยเลยค่ะ นะคะจับจองบัตรจับจองตั๋วแล้วขึ้นเลย
มีตลาด ตรงแถว อ่างศิลา ตลาดนัดอ่างศิลา ถนนคนเดินนี่มีถนนคนเดิน
พี่นุ๊กน้ำเต็มเลยเร็ว
แต่มันอยู่แถวสตูนู่น
เอาละค่ะ
แต่มันอยู่แถวสตูนู่น ไม่ไปอ่ะ
เอาไว้นะ
ก็อีกครึ่งหนึ่งอ่ะ
เอาละค่ะรถ
อีกครึ่งทางอ่ะ
ค่ะสามกล่อง100เดียว
เอามากันคุณ เอามา ต่อลูก
มอเตอร์ไซค์ขี่
ข้าวหักต่อสิ
ใบตามหน้ากล่องค่ะใบตัวอย่างอยู่ในกล่องงานเปลืองจะต่อง่ายนะคะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ แบบตัวอย่างนี้เลยขึ้นมาสวยค่ะ
นะ
ลองดูเปิดขึ้นมาเอาค่ะกล่องเดียว40ลองได้ค่ะ
40 บาทก็น่าเอานะ
น้องปลาเป็นอะไรใช่ปะทำไมเราไม่ปลาใส่หัวหัวว่าแล้วอะไรเรา
เลือกได้เลยค่ะบนชั้นได้หนึ่งตัวจ้าหรือจะปาเพิ่มเอาด้านบนก็ได้นะคะ
ปลาได้นะคะขอบคุณมากนะคะ
นี่เราจะซื้ออะไรกินไหม
ปลาได้เลย
ใช่ครับผม
ถ้าซ้อมได้จะเสียดายเราไม่เอาจริงเลยดีกว่าเนี่ยเขาปลาเป็นแล้ว เข้าไปก็ได้นะคะปลาให้ตุ๊กตาตกนะคะลูกเดียวได้เลยตกแค่หนึ่งลูกนะคะได้ตัวใหญ่เลยค่ะโซ่เลยค่ะโซ่เลย ปลา ปลาปลาปลาไปเลยอุ้ย นิดเดียวเองเลงหัวใจหน่อยหัวใจนะคะ ปลาลูกอุ้ยตายแล้วใกล้โดนแล้วค่ะหัวใจนะโซ่เลยค่ะ เอาอย่างนี้เห็นแก่ความน่ารักแถมไปเลยให้คุณแม่ก็ได้น้องก็ได้แถมให้ เอาอย่างนี้ถ้าทำได้เดี๋ยวให้กระต่ายน้อยน่ารักตัวนึงค่ะพิเศษไปเลย ไอ้ถ้าเรามาคุยกับปลา
นั่งนั่งนะคะ นั่งก่อนแวะก่อนได้เลยจ้ะพี่จ๋า ด้านในยังว่างนะเข้ามานั่งด้านในได้เลยนะจ๊ะ บัตรบนโต๊ะหยิบเลือกได้เลยพี่เดี๋ยวไปเก็บตังค์ที่โต๊ะจ้า4 ใบ 50 10 ใบ 100
อ๋อ
นั่งเลยนั่งเลย
บ้านลมมีมาตั้ง60 บาท
4 ใบ 50 บาท 10 ใบ 100เดียวจ้ะ
ได้นะคะลูกค้าแจกหนึ่งดอก
รางวัลใหญ่เลือกได้ทั้งร้านนะ
ปลาไปจ๋า3 ดอก 57 ดอก 100 ค่ะ
นี่ก็น้ำเปล่า10 บาท
ปลาได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆ
3 ดอกนะคะ รับเลยค่ะ หยิบลูกดอกเองเลย มาได้เล่นได้นะคะมีรางวัลทุกดอกเลยนะจ๊ะแจกหนึ่งดอกก็ได้ตุ๊กตานะจ๊ะ แวะปลาโป่งกันก่อนได้จ้า
ไปนั่งได้นะคะนั่งได้นะ เข้ามานั่งด้านในได้เลย
พี่ยกตัวเสือพี่ตายอย่างเงี้ยตายไม่เสือมันจะขึ้น พี่ป่าไม่กดดันดู เอาผมจะไม่ให้ก็ได้แถมก่อนเอาตัวเล็กเอาตัวเล็กก่อนไป เอาตัวเล็กนี่ ฟรีก่อนเอาลองปลาตัวเล็กพี่อาจจะไม่กดดันก็ได้นะ ผมแถมฟรีพี่ซับปลาได้ผมให้ตัวนี้ก่อนนะโอเคไหม
เป็นคนระวังรถ
เดี๋ยว ตัวใหญ่ไม่ได้ให้แถมตัวเล็กก่อนนะ ไม่ใช่ ลองดูก่อนเผื่อไม่กดดัน ก็ปลาเหมือนเดิมเอาตัวเล็กก่อนนะ
แล้วยำอยู่ไหนแล้วอ่ะ เป็นคน จำได้ไหมร้านยำแม่อยู่ไหน เราเดินออกมาเลยยัง พอรู้แต่ว่าอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ อยู่ไหน หาทิมหลอดหรือว่าหายากไม่แม่ มันอยู่ก่อนร้านขนมหรือว่าอยู่หลังร้านขนม อยู่ก่อนร้านขนมใช่ป่ะ อืม
เอาข้าวไปเลยไหมครับ แป๊บนึงนะครับพี่เข้ามาก่อน ไม่มีครับโค้กแดงเขียวส้มฟ้าครับ มีครับมีโค้กแดงเขียวส้มฟ้าครับ แป๊บนึงครับ เขียวโค้ก เขียวสองแดงหนึ่ง เอาเขียวแดงโค้กไหมครับ โอเคครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ เยี่ยมมากไอ้น้อง ขอบคุณครับ เสร็จแล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ มีครับมีโค้กแดงเขียวส้มฟ้าครับ โค้กครับ แดงครับ ฟ้าครับจัดไปไอ้น้อง เห็นแล้วครับไอ้น้องขอบใจมากครับไอ้น้อง ขอบคุณครับ
ตอนกินก็เดินระวังนะลูก แฟนคุณเดินฝั่งนี้ บอกแล้วว่าเห็นให้พี่ซื้อเดินเลยหาไม่เจอ มันน่าจะมีหลายร้านอยู่มั้ง